สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ คนใช้ E85 เฮพรุ่งนี้น้ำมันลดราคา 70 สตางค์เหลือแค่ 18.09 บาท/ลิตรครับ 7 มกราคม 2559 นะครับ รายงานข่าวจากบริษัทบางจากปิโตรเลียม จำกัดมหาชน และปตท.จำกัดมหาชน แจ้งว่าบางจากและปตท.ประกาศลดราคาขายปลีกน้ำมันแก๊สโซฮอล์เฉพาะ E85 ลง 70 สตางค์ ต่อลิตร มีผลเวลา 05.00 น.วันที่ 8 มกราคม 2559 ส่วนน้ำมันประเภทอื่นราคาคงเดิม ส่งผลให้ราคาน้ำมันหน้าสถานีบริการน้ำมันบางจากและปตท.ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ในวันพรุ่งนี้เป็นดังนี้ แก๊สโซฮอล์95 23 บาท 80 สตางค์นะครับ แก๊สโซฮอล์91 23 บาท 38 สตางค์ E20 21 บาท 44 สตางค์ E85 18 บาท 09 สตางค์นะครับ ดีเซล 20 บาท 59 สตางค์นะครับ